สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง Missus Anna a Happy Lady ค่ะ แอนจะพาเพื่อนๆมาค้นหาข้อมูลนะคะ เราจะทำใบตำรวจใบรับรองตำรวจค่ะ ในกรณีที่เพื่อนๆต้องการใบตำรวจ NBI Clearance นะคะ จากที่ประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ ถ้าเพื่อนๆเคยไปเรียนหนังสือ หรือไปทำงานเคยไปใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศฟิลิปปินส์นะคะ ในระยะเวลา หก เดือนขึ้นไปค่ะ เมื่อเพื่อนๆต้องการทำเรื่องขอวีซ่าถาวรไปประเทศสหรัฐอเมริกา เพื่อนๆต้องกลับไปขอเอกสารจาก NBI Clearance หมายถึงใบตำรวจจากประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ ข้อมูลขั้นตอนต่างๆก็จะมีเยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราต้องไปติดต่อขอข้อมูลที่ไปติดต่อที่สถานทูตของฟิลิปปินส์ก่อนค่ะ อันนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูนะคะ ว่าเราจะทำยังไง แอนเข้ามาออนไลน์ก่อนค่ะ เพื่อนๆมาหน้านี้นะคะ อันนี้ NBI Clearance ของประเทศฟิลิปปินส์นะคะ เขาจะบอกว่าเราจะทำอะไร อันนี้แอนเข้าไปที่ของฟิลิปปินส์ Embassy อยู่นะคะ ให้เพื่อนๆเข้าไปเพื่อก็เตรียมเตรียมเอกสารนะคะ NBI Clearance เนี่ยค่ะ เราอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ ให้เราไปที่ Embassy of the Philippines Bangkok Thailand นะคะ ให้เพื่อนๆทำการนัดหมายก่อนค่ะ เวลาของประเทศฟิลิปปินส์จะเลยเวลาไทยไปหนึ่งชั่วโมงนะคะ แต่อันนี้อันนี้เราเราเราดูที่ประเทศประเทศไทยอยู่นะคะ เราต้องติดต่อให้เพื่อนๆเข้ามาดูตรงนี้ให้ไม่ใช่เช็คข้อมูลตรงนี้นะคะ เขาต้องการภาพสองคูณสองนิ้วนะคะ ข้างหลังจะเป็นพื้นสีขาว ถ่ายไม่เกินสามเดือนนะคะ สองภาพนะคะ แล้วก็ให้เพื่อนเข้าไปติดต่อที่ประเทศสถานทูตฟิลิปปินส์ทำเรื่องนัดวันเวลาที่จะเข้าไปที่สถานทูตค่ะ เพื่อนก็จองวันเข้าไปเพื่อจะไปไปปริ้นลายนิ้วมือค่ะ พอเมื่อเราได้ปริ้นลายนิ้วมือแล้ว เราก็ต้องเตรียมส่งเอกสารไปที่ประเทศฟิลิปปินส์ อันนี้แอนยังไม่พูดถึงขั้นตอนที่เราส่งไปฟิลิปปินส์นะคะ แอนจะพูดถึงขั้นตอนแรกก่อนนะคะ ขั้นตอนที่เราเข้าไปที่สถานทูตฟิลิปปินส์ แล้วก็เข้าไปรอคิว เตรียมทำเอกสาร ให้เพื่อนๆมาอ่านข้อมูลตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ เข้ามาอ่านตรงนี้ NBI Clearance ตรงนี้ค่ะ ช้าๆ แอนเข้าไปก็ใช้เวลานานเหมือนกันค่ะ แอนเข้าไปช่วงบ่ายโมง แอนรอจนถึงสี่โมงเย็นนะคะ ถึงจะได้เอกสาร ก็เลยอยากจะมาแชร์เพื่อนๆค่ะ ให้เพื่อนๆจะได้ทำความเข้าใจง่ายๆค่ะ วันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องว่าเราไปขอลายปริ้นลายนิ้วมือที่สถานทูตฟิลิปปินส์ทำกันยังไงนะคะ โอเคค่ะ เรามาค้นหาข้อมูลกันค่ะ เราจะติดต่อที่สถานทูตฟิลิปปินส์ สถานทูตฟิลิปปินส์ที่กรุงเทพนะคะ ไปที่เว็บไซต์ของสถานทูตฟิลิปปินส์ค่ะ สถานทูตฟิลิปปินส์ในประเทศไทยนะคะ โอเคค่ะ ให้เพื่อนเข้ามาที่ฟิลิปปินส์ Embassy เว็บไซต์นะคะ แล้วเราไปที่ คลิกหานะคะ ที่ Other Service นะคะ Other Service เรามาที่ NBI Clearance นะคะ พอมาที่ NBI Clearance ก็จะแจ้งว่าต้องการอะไร ต้องการรูป ต้องการเอกสารต่างๆ อะไรเงี้ยค่ะ รุ่นอ่านตามข้อมูลตรงนี้นะคะ แต่ของแอนไป แอนเขาขอแค่รูปสองรูป ภาพถ่ายสองนิ้วสองภาพ แล้วก็สำเนาพาสปอร์ตค่ะ โอเค after this make appointment
Mhm.
โอเค คลิกไป appointment แล้วหลังจากนั้นเราก็มาดู consulate section appointment order order service นะคะเพื่อนดูที่ order service เลยขึ้นมาตรงนี้ แล้วให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลตรงนี้นะคะ พอกรอกข้อมูลตรงนี้เป็นข้อมูลรายละเอียดส่วนตัวของเพื่อนๆ แล้วเพื่อนๆก็เข้าไปนัดตรงนี้ค่ะ หลังจากนั้นเขาก็เพื่อนๆก็จะกรอกข้อมูลเพื่อนก็เข้าไปดูสเกจวลแล้วก็นัดวันเวลา แล้วพอนัดวันเวลาเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะส่งอ่าทางสถานทูตก็จะส่งอีเมลเข้ามายืนยัน แล้วเพื่อนๆก็ พอได้อีเมลยืนยันให้เพื่อนๆเอาเอกสารที่ที่ยืนยันจากตรงนี้นะคะ เพื่อนๆปริ้นออกมาหรือว่าไปจากอ่าโทรศัพท์โชว์ที่เวลากาดดูนะคะ ก็ไม่มีอะไรค่ะ เมื่อถึงวันที่เพื่อนๆกำหนดนัดหมายที่เข้าไปที่สถานทูตฟิลิปปินส์นะคะ ให้เพื่อนๆเผื่อเวลาการเดินทางด้วยนะคะ สถานทูตฟิลิปปินส์อยู่ระหว่างสถานี บี ที เอส ทองหล่อและพร้อมพงษ์ค่ะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆลงที่พร้อมพงษ์เพื่อนๆจะเดินใกล้กว่านะคะ ให้เดินมาให้เพื่อนลงที่จะอยู่ฝั่งเดียวกับที่เอ็มโพเรียมนะคะ ให้เดินมาเรื่อยๆค่ะ ประมาณ หกร้อย เมตรค่ะ ไกลเหมือนกันค่ะ สถานทูตฟิลิปปินส์จะอยู่ติดถนนสุขุมวิทเลยนะคะ อยู่ที่สุขุมวิท สามสิบทับหนึ่งค่ะ หรือซอยฟิลิปปินส์ค่ะ ให้ถามแม่ค้าพ่อค้าแถวๆนั้นได้ค่ะ หรือว่าถามแอนก็ถามมาตลอดทางค่ะ ถามพี่มอเตอร์ไซค์รับจ้าง แล้วพอถึงหน้าสถานทูตนะคะ ให้เพื่อนๆใช้บัตรแลกบัตรค่ะ บัตรประชาชนหรือใบขับขี่เอกสารในการแลก แล้วผู้ติดตามสามารถเข้าไปกับเราได้นะคะ แลกบัตรเหมือนกันค่ะ พี่กาดเป็นคนไทยนะคะ สามารถพูดไทยได้เลยนะคะ พอเข้าไปถึงเขาก็ให้นั่งรอค่ะ จนถึงเวลาพี่กาดก็จะให้เราเข้าไปที่อาคารภายในค่ะ แล้วก็แจกบัตรคิว แล้วเราก็นั่งรอบัตรคิว เพื่อติดต่อที่เคาน์เตอร์ค่ะ เมื่อถึงคิวเราแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่สามารถพูดภาษาไทยได้ค่ะ ให้เพื่อนๆคุยภาษาไทยนะคะ จะได้ชัดเจนค่ะ จะได้เข้าใจกันถูกต้อง เพราะว่าข้างในจะมีแต่ชาวต่างชาติทั้งนั้นเลยค่ะ เจ้าหน้าที่พูดไทยได้ ให้เพื่อนแจ้งจุดประสงค์ไปว่าเพื่อนๆต้องการมา NBI clearance เขาจะถามคร่าวๆว่าเพื่อนๆเคยอยู่ประเทศฟิลิปปินส์ช่วงไหนเวลาไหน ทำไปทำอะไรที่นั่น พอได้เอกสารแล้วน้องเขาจะให้เอกสารมากรอก พอกรอกเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะให้เราไปชำระตังค์แล้วก็รอพิมพ์ลายนิ้วมือค่ะ การพิมพ์ลายนิ้วมือที่นี่ยังใช้เป็นหมึกพิมพ์นะคะ ก็จะเลอะมือค่ะ พอเสร็จแล้วก็ให้ไปล้างมือแล้วก็มารอเอกสารค่ะ ช่วงนี้จะรอเอกสารนานมากค่ะ แอนใช้เวลารอจากที่นี่จนถึงสี่โมงเย็นเลยนะคะ เพราะว่า รอท่านกงสุลมาเซ็นเอกสารให้ค่ะ เมื่อได้รับเอกสารเรียบร้อยแล้ว แอนก็ไปถามเจ้าหน้าที่ว่าหลังจากแอนต้องทำอะไรต่อไป เจ้าหน้าที่บอกแอนต้องส่งเอกสารลายปริ้นลายนิ้วมือเนี่ยค่ะ ไปที่ เอ็น บี ไอ ที่มะนิลา แล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปแอนจะมาคุยกับเพื่อนอีกทีค่ะว่าเราทำยังไงต่อไปค่ะ ค่อนข้างปวดหัวยุ่งยากพอสมควรนะคะ เพื่อนๆ อดีตก็ยังมีผลต่อปัจจุบัน และปัจจุบันก็ยังมีผลต่ออนาคต ขอให้เพื่อนๆทุกคนเป็นคนดีมีความสุขนะคะ คิดสิ่งใดขอสมความปรารถนาค่ะ แล้วเดี๋ยวแอนจะมาอัปเดตให้ฟังอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กันเป็นกำลังใจให้แอนนะคะ เดี๋ยวเราจะมีคลิปต่อไปค่ะ อันนี้อยู่ขั้นตอนของการเตรียมตัวค่ะ แอนผ่านขั้นตอนของ ยู เอส ซี เอส แล้ว แอนอยู่ขั้นตอนที่สองคือเตรียมเอกสารส่ง เอ็น วี ซี ค่ะ ยังไงมิลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย